ชนานันท์ ป้อมบุปผากองหน้าทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดสร้างชื่อให้แฟนๆชาวไทยต้องจดจำอีกครั้งหลังเจ้าตัวทำคนเดียว สี่ ประตูในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะลาว หก ประตูต่อศูนย์ในการแข่งขันฟุตบอล Seagame เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เส้นทางนักฟุตบอลของชนานันท์ ป้อมบุปผาก่อนหน้านี้เคยเล่นให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีจากนั้นก็มาเล่นในระดับสโมสรร่วมกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอินซีเพื่อนตำรวจและโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีก่อนจะย้ายกลับมาเล่นให้กับ เอส ซี จี เมืองทองอีกครั้งในตอนนี้ สำหรับชนานันท์ก่อนหน้านี้เคยหยุดพักนานถึง ห้า เดือนหลังเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าขวาในเกมที่ทำประตูแรกให้กับทีมชาติไทยในนัดที่พบกับอินโดนีเซียของศึกเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ซึ่งผลการตรวจก็พบว่าเอ็นไขว้หน้าขาดทำให้หมดสิทธิ์ลงเล่นตลอดทัวร์นาเมนต์ซึ่งถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงที่สุดในการเล่นฟุตบอลอีกด้วย อย่างไรก็ตามชนานันท์ก็ฟิตและกลับมาลงสนามอีกครั้งจนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุด Seagame ก่อนเจ้าตัวจะลงเป็นตัวจริงพร้อมกับระเบิดฟอร์มทำคนเดียว สี่ ประตูในนัดแรกซึ่งถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจในเกมทีมชาติกลับมาอีกครั้ง
ก็พอใจครับ แมตช์แรกอย่างเป็นทางการครับ ก็ยิงได้สี่ลูกก็ ดีใจครับ เพราะว่าเจ็บตั้งแต่เอเชียนเกมไปก็ไม่ได้เล่นทีมชาตินี่เป็นรายการแรกที่กลับมาเล่นทีมชาติก็ดีใจครับ ก็ขอมอบให้คนไทยทั้งประเทศครับ ให้มีความสุขกันครับ
สำหรับฟุตบอลชายตอนนี้การแข่งขันยังเหลืออีกหลายนัดซึ่งก็หวังว่าชนานันท์จะโชว์ฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่องและพิสูจน์ตัวเองจนนำไปสู่การก้าวขึ้นไปเป็นกองหน้าหมายเลขหนึ่งของทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ในอนาคตทีมข่าวกีฬารายงาน